พ่อพ่อ
อะไรเลยใบชา
หนูทอดปลาไม่ติดกระทะหนูเก่งไหมพ่อ
ทอดปลาไม่ติดกระทะเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเก่งจังวะใส่น้ำมันเยอะๆบุลูก
หืมหนูทอดใส่หม้อพ่อ พ่อพ่อ
อะไรใบชา
หนูขอถามอะไรหน่อย
ถามอีหยังอีกแล้วนี่
เสาอะไรถอนยาก
เสาอะไรถอนยาก
ใช่
เสาฝัง
อืม
เสาปูน
อืม
เอ้าแล้วเองคิดว่าเสาอะไรมันถอนยากล่ะ
เสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดไงพ่อ
เสาร์อาทิตย์ธนาคารปิด
ใช่พ่อ
เอ้ย
แม่แม่
ไล่ละใบชา
แม่เคยมีกิ๊กไหมแม่
โอ้ยแม่ไม่เคยมี
เฮ้ยนึกว่าจะแน่สู้พ่อก็ไม่ได้
เองเคยถามพ่อเองบอก
เคยสิแม่
แล้วพ่อเองมีไหม
มีสิ
ไหนพ่อเองอยู่ไหน
นั่นไงอยู่ข้างหลัง
มึงมานี่
พ่อพ่อ
อะไรล่ะใบชา
จังหวัดไหนลูกพูดยากที่สุดพ่อ
จังหวัดไหนลูกพูดยากที่สุด จังหวัดศรีสะเกษเองนี่แหละ
อืม
อ้าวจังหวัดกรุงเทพ
อืม
เอ้าแล้วเองคิดว่าจังหวัดไหนลูกพูดยากอ่ะ
จังหวัดแม่ห้องแม่ห้องสอนไงพ่อ
ใบชากินข้าวกับอะไร
อ่าบะหมื่นบะพอ พ่อพ่อ
อะไรใบชา
พ่อรู้ไหม
โอ้ยยังอีกเหรอบาดนี่
เสือกับยีราฟเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์แล้วนะพ่อ
เองรู้ได้ไงว่ามันมีโทรศัพท์
ก็มันมีไลน์ พ่อพ่อ
อะไรล่ะใบชา
คนกับหมาวิ่งแข่งกันพ่อคิดว่าใครจะชนะพ่อ
ก็หมาเหรอเนาะ
พ่อรู้ได้ไง ไม่ใช่หมาก็ยังรู้ พ่อพ่อ
อะไรล่ะใบชา
พ่อทำอะไรอ่ะพ่อ
ก็สตาร์ทรถนี่ลูกมันไม่ติด
ก็อย่างนี้แหละพ่อบ้านนอก
ทำไมอะลูก
ไม่เหมือนกรุงเทพหรอก
ทำไม
รถติด พ่อพ่อ
อะไรใบชา
พ่อเห็นสไลด์ไหมพ่อ
หาไปให้แม่เหรอ
อืม
เอาหรือเองจะไปล้างถ้วย
อืม
เอาแล้วเองจะหาไปทำไมอ่ะ
แม่บอกว่าหาเตรียมให้พ่อ พ่อพ่อ
อะไรล่ะใบชา
กางเกงในที่แม่ซื้อมาเนี่ยที่พ่อบอกว่ามันยาน แม่บอกว่าไม่ได้เป็นที่เนื้อผ้านะพ่อ
เอาแล้วมันเป็นที่อะไรอะลูก
แม่บอกว่าเป็นที่ของพ่อนั่นแหละมันยาน พ่อพ่อ
อะไรไปชา
สมมติมีนายี่สิบไร่ สมจิตทำสิบไร่
อ่า
สมคิดทำห้าไร่
อ่า
สมปองทำอีกห้าไร่พ่อว่าใครเป็นเจ้าของนาพ่อ
สมจิตมั้งทำเยอะกว่าเพื่อนนี่ได้ตั้งสิบไร่นี่
อืม
เอ้าแล้วยังว่าใครเป็นเจ้าของนา
สมมุติไงพ่อ
สมมติ
ใช่พ่อ แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
อ้า
พ่อพ่อ
อะไรล่ะไปชา
ทำไมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีแต่รูปสัตว์พ่อ
อ่าทำไมอ่ะ
เสือบ้างสิงโตบ้างพญานาคบ้าง
เออ
แล้วเวลากินแล้วเมาทำไมไม่เหมือนในรูปภาพอะพ่อ
อ้าวแล้วมันเหมือนอะไรอ่ะลูก
เหมือนหมาพ่อ
เอาไปชาทำอะไรลูก
นั่งเล่นไงพ่อ
พ่อสอบถามภาษาอังกฤษเองหน่อยลูก
ได้พ่อ
พูดได้
พูดได้
ตอบได้
ตอบได้
เอียลูก
หู
I
ตา
เย่
ใช่
no
เกือบแตกพ่อ เป็นไงล่ะพ่อเก่งไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
วันนี้เองเตะฟุตบอลเหรอ
ใช่
ชิงใช่ไหมลูก
ใช่พ่อ
ชิงชนะเลิศ
หืม
เอาชิงอะไรลูก
ชิงกันตกรอบพ่อ
มันมีอยู่บ่
พ่อพ่อ
อะไรล่ะไปชา
เมื่อวานนี้หนูไปปั่นจักรยานกับเพื่อน
อ่ะทำไม
หนูเห็นป้ายบอกว่าระวังทางม้าลาย
เออ
หนูรอตั้งครึ่งชั่วโมงยังไม่เห็นม้าลายมันสักตัว เซ็งจริงๆ พ่อพ่อ
อะไรล่ะไปชา
มีควายยี่สิบตัวเนี่ยลงมากินน้ำ
อ่ะไม่เอา
พ่อคิดว่ามันเป็นอะไรพ่อ
ควายยี่สิบตัวลงมากินน้ำเป็นไร
ใช่
ก็เป็นสัตว์ตัวมันลงมากินน้ำไหม
อืม
อ้าวแล้วมันเป็นสัตว์เป็นยังอ่ะ
เป็นฝูงไงพ่อ พ่อพ่อ
อะไรล่ะไปชา
มีคนถามหนูว่าทำไมพ่อมีที่เยอะจัง
อ้าวแล้วยังตอบเขาว่ายังไงอ่ะ
หนูก็เลยบอกเขาว่าก็พ่อหนูชอบเมาได้ที่
เอ๊ะ
พ่อพ่อ
อะไรพิชา
ขอบอลหน่อยพ่อ
เองได้บอลเหรอ
ใช่
เองต้องบอกว่าพ่อเป็นคนรูปหล่อ
แม่บอกไม่ให้โกหก พ่อพ่อ
อะไรพิชา
พระเป็นอัลไซเมอร์จำวัดได้ไหมพ่อ หนูละงงจริงๆ